โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั้มคนดูไลฟ์สดนะครับ ใน TikTok นะครับขั้นแรกนะให้เราเข้าไปที่เว็บ KMM-TH แบบนี้นะครับ จะพิมพ์ตามหรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บแรกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีกดสมัครนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าสมัครสมาชิกนะครับเขาจะเรากรอกชื่อผู้ใช้งานนะแล้วก็กรอกไปครับเน้นย้ำตรงชื่อผู้ใช้งานนะครับ ให้เราเพิ่มตัวเลขด้านหลังแบบผมไปนะครับ ใส่ตัวเลขไปก็ได้นะครับ ชื่อจะได้ไม่ซ้ำกับใครนะครับ จะได้สมัครง่ายๆนะครับ ต่อไปก็เป็นอีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอกไปนะครับ ก็ติ๊ก2อันแบบนี้นะครับ จักรยานนะครับ ผมก็จะเลือกจักรยานนะครับ แท็กซี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ติ๊ก2อันแบบนี้ก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ก็หลังจากนั้นให้เรามาหน้าเข้าสู่ระบบเลยครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้งานตามปกติเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างแรกจะเจอคำว่าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายแพลตฟอร์มครับ มี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนเราจะเอาอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาสอนปั้มคนดูไลฟ์สด TikTok นะครับ ผมก็จะเลื่อนหาเลยนะครับ นี่ TikTok อยู่ข้างล่างนะครับ นี่เพิ่มยอดวิวเพิ่มหัวใจนะครับ ผมจะเอาเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับ อันนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกครับว่าจะให้อยู่กี่นาทีครับ ผมจะเอาแค่15นาทีพอนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปทำการหาไลฟ์สดครับ ที่เราต้องการทำการปั๊มนะครับ โอเคผมเอาไลฟ์นี้ก็ได้นะครับ มีคนดูอยู่4คนนะครับ ต่อไปแล้วก็ก๊อปลิงก์ด้านบนมานะครับ คลิกเข้าไปที่คลิปแบบนี้นะครับยอดคนดู4คนนะครับ ก็นำมาใส่ที่ช่องลิงก์นะครับ ปริมาณผมจะเพิ่มเป็นสัก100คนนะครับ ค่าบริการก็ 4.50 บาทนะครับ ผมก็จะกดสั่งซื้อไปนะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รออย่างเดียวนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ระหว่างรอนะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับ ที่ได้ใช้บริการไปนะครับ อันที่เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่อันที่ยังไม่เสร็จก็ขึ้นว่าเราดำเนินการ แบบนี้นะครับมีลิงก์ครับ คลิกเข้าไปดูได้นะครับ ว่ายอดขึ้นหรือยังนะครับ รหัสตัวนี้นะครับ สามารถนำไปแจ้งแอดมินได้นะครับ ว่าช่องสมมติออเดอร์นี้มีปัญหานะครับยอดไม่ขึ้น ยอดขึ้นช้าก็รหัสตัวนี้ไปแจ้งเขาในช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ก่อนหน้านั้นเรามาดูวิธีการเติมเงินกันก่อนนะครับ การเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางครับ สแกน QR Code นะครับ ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet ก็มีนะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ คริปโตอะไรก็มีนะครับ พวกนี้ สกุลเงินต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูด้านบริการของเรานะครับ ก็จะมีด้านโปรโมชั่นนะครับ จากที่เว็บของเรานะครับถูกใจโพสต์นะครับ ถูกใจรูป Facebook ถูกใจโพสต์อะไรพวกนี้เพิ่มติดตาม Facebook นะครับ ให้เรากดดูรายละเอียดที่ด้านหลังเลยนะครับ นี่ใครใช้บ่อยก็ติดดาวไว้ได้ครับ เรทราคาก็ตามนี้เลย ต่อมานะครับจะเป็นการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับเราก็เปลี่ยนสกุลเงินก่อนนะครับใส่เป็นไทยบาทนะครับ ก็ใส่ username password ของเรานะครับ ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ 900 บาทต่อ 1 เดือนนะครับ rate ราคาก็ตามนี้กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่หารายได้เสริมนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เพื่อนก็สมัครเข้ามานะครับ แล้วเขาเติมอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ 5% เลยนะ ต่อมานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าขอเร่งความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ ก็ กดมาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ID Line นะครับ @KMM-TH นะครับ ใส่แอดนำหน้าเสมอนะครับ หรือจะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสแกน QR Code มุมขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครที่ไม่มี Line หรือไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ มาที่ตั๋วช่วยเหลือนะครับ จะเป็นแอดมินเว็บเหมือนกันนะครับ ก็หัวข้อก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องไปก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ได้เลย กดส่งตั๋วได้เลยนะครับ มีแอดมินรอตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ต่อไปแล้วก็จะกลับไปดูที่ช่อง TikTok ของเรานะครับ ว่าขึ้นมาหรือยังนะครับ ยังไม่มานะครับ มันจะอาจใช้เวลาสักนิดนะครับ5คนแล้วครับผมก็ จะว้าไปตอนมาเต็มนะครับนี่มาเลยนะครับ34นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ39แล้วผมจะไปตอนมันมาเต็มเลยนะครับ ยอดก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ103นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ